เพื่อนๆเคยเกิดความคิดประมาณนี้กับตัวเองหรือเห็นจากคนอื่นไหม ข้อที่หนึ่ง รู้สึกผิดตลอดเวลา รู้สึกตัวเองไม่มีค่า จะบอกตัวเองว่ามีค่ายังไงก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี สอง อยากฆ่าตัวตายโดยไม่มีเหตุผล สาม รู้สึกว่ามีอะไรสำคัญกว่าชีวิตตัวเองเสมอ เช่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัฒนธรรม ประเพณี สถาบันต่างๆ สี่ ไม่ชอบคนที่มั่นใจ ทะเยอทะยาน หัวก้าวหน้า ห้า ต้องแสดงตนว่าด้อยกว่าคนอื่น ไม่กล้าแสดงออก กลัวคนหมั่นไส้ ข้อที่หก ชอบทำลายสุขภาพ มีความคิดว่าคนเราจะอยู่นานๆไปทำไม เจ็ด ปล่อยให้ร่างกายอ่อนแอเจ็บป่วยบ้าง ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แปด รู้สึกว่าคนพวกสุขภาพดีอ่ะ มันเห็นแก่ตัว มันเอาเวลาไปดูแลแต่ตัวเองไม่ใส่ใจคนอื่น เก้า ถ้าดูแลตัวเองจะรู้สึกผิดต่อญาติมิตร ข้อสิบ เวลาเมาแล้วเปลี่ยนเป็นคนโมโหร้าย ใช้ความรุนแรง โกรธแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้เราอาจจะคิดว่ามันเป็นนิสัยติดตัว หรือว่าเกิดจากการเรียนรู้จากประสบการณ์สิ่งแวดล้อมของแต่ละคนว่ากันไปนะครับ หรือว่าบางทีบางอย่างเราอาจจะมองว่ามันเป็นประเพณีอันดีงามก็ได้ อย่างเช่นจะต้องแสดงตัวว่าอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เหนือกว่าคนอื่น ไม่คุกคามคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านะครับมันมีนักปรัชญาคนหนึ่งที่มองว่าที่คนเราเป็นแบบนี้มันไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นความคิดที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ยังมีทาสมีนาย ทีนี้พอทาสมันโดนกดขี่มากๆ มันทนไม่ไหวนะครับ มันก็เลยสร้างแนวคิดอะไรแปลกๆบางอย่างนะครับ ที่มันคล้ายกับทั้งสิบข้อนี่แหละ ซึ่งความคิดแปลกๆอย่างนี้แหละ มันจะเป็นแนวคิดที่แบบให้ค่ากับความอ่อนแอ เพื่อจะได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าความอ่อนแอในใจของตัวเองเนี่ยมันเป็นปัญหานะครับ ซึ่งแนวคิดแบบนี้เขาเรียกว่าศีลธรรมแบบทาส ศีลธรรมทาสคืออะไร ศีลธรรมทาสเป็นแนวคิดของนักปรัชญาเยอรมันนะครับ ชื่อฟรีดริช นิเช่ เขาเขียนหนังสือปรัชญาที่อ่านไม่รู้เรื่องหลายเล่มนะ แล้วก็จะมีการเขียนถึงเกี่ยวกับหลักศีลธรรมในแบบต่างๆมากมายนะครับ แต่เรื่องศีลธรรมทาสจะเป็นศีลธรรมที่มีคนพูดถึงมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นศีลธรรมต่างๆที่แบบผู้นำทางสังคมบรรพชนนักปราชญ์ตามหลักศาสนาเนี่ยเขาสอนให้คนส่วนใหญ่รับรู้ทั่วไปนะครับ ซึ่งคำสอนพวกนี้เป็นหลักศีลธรรมที่ถูกคิดค้นขึ้นมาจากความรู้สึกของทาสนะครับ พอคนสมัยนี้ไปรับเอาหลักศีลธรรมของพวกทาสมา ก็เลยรับเอาความขมขื่นแบบทาสติดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับ แล้วทาสสอนอะไร จริงๆแล้วนะครับศีลธรรมทาสมันไม่ได้เจาะจงเป็นประโยคประโยคหรือว่าใครเป็นคนพูดคนสอนนะครับสอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอก แต่จะนิเช่จะพูดถึงแบบภาพรวมๆของหลักศีลธรรมที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้เชื่อกันนะครับ อย่างเช่นนิเช่ก็ยกตัวอย่างคำสอนของศาสนาคริสต์ประมาณว่า จงให้อภัยศัตรูก็เป็นความอ่อนแอประมาณว่าแทนที่จะไปแก้แค้นเขาทำให้สิ่งมันถูกต้องก็ไม่ทำแต่ให้อยู่ให้วางเฉยเสีย ข้อสองจงอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นการแสดงความอ่อนแอต่อหน้าคนอื่น ข้อสามความทุกข์คือบททดสอบมันก็คือการยอมแพ้กับความทุกข์ไม่คิดจะแก้ไขความทุกข์ ข้อสี่หรือว่าสอนให้เสียเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อคนอื่น ซึ่งตรงนี้แทนที่เราจะทำให้ชีวิตตัวเองมันดีเราเอาไปเสียให้คนอื่นตรงนี้เป็นความอ่อนแอนะครับ แต่ถ้าอยากในโลกตะวันออกเนี่ย ก็มีค่านิยมให้กับความอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพผู้ใหญ่เหมือนเหมือนกันใช่ไหมในศาสนาพุทธก็มีสอนให้แบบไม่จองเวรอโหสิกรรมให้กันนะครับ แล้วก็ให้ปลงกับความอยากนู่นนั่นนี่นะครับให้ปลงกับปัญหาชีวิต แล้วก็ต้องทำบุญทำทานไม่ยึดติดความสุขใครทำดีได้ดีทำชั่วตกนรกได้รับผลกรรมอันนี้มันคือการวางเฉยต่อปัญหานะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรม สรุปก็คือว่ามันก็คือไอ้คำสอนแนวๆที่ให้อ่อนน้อมให้อภัยศัตรูไม่ยึดติดความสุขส่วนตัวเสียสละเพื่อคนอื่นประมาณนี้แหละครับ มันก็เป็นคำสอนที่ดีๆนั่นแหละเอาจริงๆนะครับถ้าเป็นคำสอนที่ไม่ดีเนี่ยคนส่วนใหญ่คงจะไม่เชื่อถือแล้วก็ปฏิบัติติดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ศีลธรรมไม่ผิดแต่ผิดที่จิตใจทาส ศีลธรรมทาสถ้ามองเฉพาะหลักคำสอนนะครับ มันก็คือคุณค่าความดีงามต่างๆที่ทำให้สังคมสงบสุขเรียบร้อยนั่นแหละครับ ทีนี้มันก็อาจจะมองได้ว่าไอ้ปรัชญาศีลธรรมทาสเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องเพ้อฝันของนักปรัชญาอะไรทั่วๆไปอะครับมันไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงเท่าไหร่ ชีวิตจริงก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องศีลธรรมทาสเอามาใช้มากนักนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วนะครับไอ้ความเป็นศีลธรรมทาสเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไอ้เนื้อหาคำสอนนะ แต่ว่ามันคือมุมมองของทาส อย่างเรื่องการจะเป็นคนดีการอดทนอดกลั้นช่วยเหลือกันให้อภัยกันเคารพกัน มันก็มีอยู่ในคำสอนของมนุษย์ทุกสังคมอยู่แล้วนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะเอามาใช้แบบไหนมีวิธียังไงมากกว่า ดังนั้นนะครับปัญหาของศีลธรรมทาสก็คือว่ามันเป็นการใช้ศีลธรรมของคนที่ต้องตกเป็นทาสนะครับ อย่างนิเช่เนี่ยก็ได้เขียนหนังสือยกตัวอย่างของทาสชาวฮิบรูนะครับ ทาสฮิบรูก็โดนชาวอียิปต์กดขี่ข่มเหงนะครับ มันก็ย่อมมีความโกรธแค้นคับแค้นใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแค้นแล้วยังไงอ่ะก็เป็นแค่ทาส ทำอะไรเขาไม่ได้ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวทาสอ่ะเป็นแค่คนอ่อนแอได้แต่ต้องยอมรับชะตากรรม ชีวิตมันก็เลยมีแต่ความทุกข์ใจนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ทาสฮิบรูก็เลยหาทางออกด้วยการนำเอาความอ่อนแอการยอมรับชะตากรรมนี่แหละ มากำหนดเป็นคุณค่าความดีงามทางศีลธรรมซะเลย เพื่อจะได้ไม่ต้องไปคิดต่อสู้อะไรกับใครเขาอีก อย่างเช่นนะครับ บอกว่าคนนิสัยดีจะต้องมีความถ่อมตน จะต้องเมตตา เสียสละ ยอมอดทนต่อความทุกข์นานาประการได้นะครับ ส่วนไอ้พวกที่ผู้กดขี่อ่ะ พวกนายทาสอ่ะ มันจะมีลักษณะแบบเข้มแข็งมั่นใจทะเยอทะยาน มุ่งมั่น นิสัยมันเป็นคนนิสัยไม่ดีนะครับ พวกนิสัยมุ่งมั่นมั่นใจเนี่ย เป็นพวกไม่เห็นหัวคนอื่น เห็นแก่ตัว เมื่อพอสิ้นหวังกับชีวิตนะครับ ก็มีการสร้างพระเจ้านะครับ เพื่อให้ความหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะจะได้มีความสุขสักทีหลังจากที่ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์จะได้มีความสุขสักทีหลังจากตายไปนะครับ ไอ้เรื่องนี้ครับนิเช่ไม่ได้กล่าวถึงทาสฮิบรูอย่างเดียวนะครับ เรื่องศีลธรรมทาสเนี่ย มันเป็นเรื่องของสังคมมนุษย์ในทุกๆอารยธรรมอยู่แล้วนะครับ มันก็มีทาสมีคนโดนกดขี่อยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกคำสอนที่ให้คุณค่ากับความเจ็บปวดอ่อนแอเนี่ย มันก็เลยได้รับการยอมรับจากคนที่เป็นทาสมากกว่าคำสอนที่เชื่อในความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ อย่างยกตัวอย่างในประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดจากละครหลังข่าวนะครับ ที่ฝ่ายพระเอกนางเอกเนี่ย มันก็จะต้องเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ เป็นคนพอเพียง เป็นคนมีจิตใจดีงามนะครับ ไม่คิดฝันทะเยอทะยานอะไร ส่วนฝ่ายตัวร้ายเนี่ย ก็จะต้องเป็นคนรวยที่ไม่รู้จักพอนะครับ หรือว่าถ้าตัวร้ายเป็นคนจน ก็จะเป็นคนจนที่มีความทะเยอทะยาน อยากจะไขว่คว้านั่นนี่จนพบกับชะตากรรมที่อนาถนะครับ ตรงนี้ก็คือศีลธรรมทาสในสังคมไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าไอ้ mindset แบบทาสเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งสร้างความรู้สึกผิดและอับอาย ด้วยความที่ทาสรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอ่อนแอไม่มีอำนาจ ก็เลยมี mindset ว่า ทาสหนึ่งคนน่ะไม่สามารถเอาตัวรอดในโลกนี้ได้ ทาสจึงต้องรวมตัวกันเพื่อสร้างสังคมขึ้นมาแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมครับ แต่สังคมของทาสอ่ะมันจะไม่เหมือนกับสังคมของเจ้านายนะครับ ถ้าเป็นคนใหญ่คนโตเขาก็ต้องสร้างสังคมที่มันเป็น connection เพื่อสร้างอำนาจบารมี ก็จะเป็นสังคมที่เน้นการแข่งขันเพื่อเอาชนะคนอื่น แต่ว่าเนื่องจากทาสถูกนายทาสกดขี่ข่มเหง ก็เลยมองว่าการมุ่งสู่ความยิ่งใหญ่แบบสังคมนายเนี่ยมันเป็นการข่มเหงคนอื่นนะครับ ทาสก็เลยต้องการหลักศีลธรรมที่เน้นให้ทุกคนเป็นคนดี มีหลักศีลธรรม มากกว่าจะไปทะเยอทะยานไปหาความสำเร็จนะครับ เช่นว่า จะต้องนับถือ บูชาตัวแทนของความดีงามร่วมกันนะครับ อย่างบุคคลต้นแบบบุคคลที่มีศีลธรรม พวกตำนานบรรพชนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน จะต้องกตัญญูพ่อแม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ อะไรโน่นนั่นนี่อย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้จะไปสร้างความรู้สึกผิดและอับอาย เพราะว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ มันเป็นสังคมที่เรียกร้องความสมบูรณ์แบบ ก็คือการจะต้องเป็นคนดีจริงๆอ่ะ ก็คือในศีลธรรมทาสก็คือมันจะต้องแบบไม่คิดถึงความสุขของตัวเองเลยนะครับ เช่นว่าต้องทำประโยชน์ให้สังคม ต้องทำให้พ่อแม่มีความสุข ต้องเป็นคนนิสัยดีต่อหน้าเพื่อนๆ ไม่สร้างปัญหาให้ใคร ในความจริงมันทำไม่ได้หมดหรอกครับ พอทำไม่ได้ก็จะเกิดความรู้สึกผิดนะครับ รู้สึกว่า ตัวเองมันไม่มีค่าเพียงพอสำหรับสังคมนี้ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับใคร อยากหายไปจากโลก ข้อที่สองครับ ทาสจะโหยหาความเสมอภาคเท่าเทียมนะครับ จะได้ไม่มีผู้เข้มแข็งกว่า รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ มันก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าในสังคมทาสอ่ะ มันเป็นสังคมที่ มีแต่คนจิตใจอ่อนแอนะครับ ความเท่าเทียมของทาสมันก็เลยเป็นความเท่าเทียมของความอ่อนแอนะครับ ก็คือทุกคนจะต้องอ่อนแอเหมือนกัน ทุกคนจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือคนอ่อนแอกว่าเสมอนะครับ ตรงจุดนี้ก็เลยสร้างความรู้สึกผิดนะครับ ถ้าเราจะไปทำอะไรเพื่อจะให้ตัวเองมีความสุขคนเดียวอ่ะ ก็จะรู้สึกผิดต่อคนอื่นนะครับ เช่นจะเกิดความคิดว่าคนอื่นยังลำบากอยู่เลย เราควรจะเอาเวลาไปช่วยเหลือคนอื่นแทนที่จะหาความสุขคนเดียวนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างถ้าพ่อแม่คุณสุขภาพไม่ดีอ่ะ แต่คุณก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองคนเดียวอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเกิดความรู้สึกผิดต่อพ่อแม่ที่รู้สึกว่าทำอะไรเพื่อท่านได้ไม่มากพอนะครับ หรือว่าคนอื่นๆในสังคมอาจจะเห็นว่าเราเห็นแก่ตัวเอาแต่ตัวเองไม่สนใจใคร แบบนี้ก็จะสร้างความรู้สึกผิดในจิตใจได้มากๆนะครับ ข้อสอง ข้อสามนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่คุณแบบไม่เชื่อในหลักศีลธรรมเลย ถ้าคุณทะเยอทะยาน มั่นใจตัวเอง ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวแข็งกร้าว มีท่าทีเหมือนพวกนายทาสอย่างเงี้ย ก็จะถูกสังคมต่อต้านนะครับ จะถูกผู้ใหญ่ว่ากล่าวตักเตือนว่าทำอย่างนี้ไม่มีมารยาท ก้าวร้าว ไม่มีสัมมาคารวะ ก็อาจจะถูกเพื่อนๆน่ะล้อเลียน บูลลี่ นินทานะครับ ทำให้อับอาย จะทำให้เสียความมั่นใจนะครับ จะได้กลับมาทำตัวเป็นทาสเหมือนคนส่วนใหญ่ ข้อสอง ทำให้ยอมจำนนและทิ้งความเป็นตัวเอง อันนี้ตรงข้ามกับความรู้สึกผิดและอับอายนะครับ เพราะว่าสมมุติคุณสามารถทำตัวเป็นคนดีได้ตามศีลธรรมทุกอย่างอย่างที่สังคมคาดหวังเลย ก็คือเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่าการเป็นคนดีคือเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ทะเยอทะยาน ไม่ขัดแย้งวุ่นวาย ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย มันก็สบายใจกันทุกฝ่าย มันก็จบปัญหานะครับ แต่ว่าไอ้การทำตัวเป็นคนที่สังคมต้องการตลอดเวลา มันจะทำให้เราขาดโอกาสในการทำความเข้าใจตัวเองนะครับ ก็คือว่าคนเรานะครับ ถ้าอยากจะรู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง ค้นพบตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ย มันจะรู้จักตัวเองได้นะ มันก็คือเหมือนกับทุกอย่างครับที่ต้องฝึกฝนเรียนรู้นะครับ มันต้องได้รับอิสระในการคิดการกระทำในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าใช่ อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่อย่างเงี้ย มันคือทักษะในการรู้จักตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้าไปปิดกั้นตัวเองแล้วพยายามปรับตัวให้เป็นไปอย่างที่คนอื่นบอกให้เป็นอ่ะ มันจะเป็นการกดทับศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองไว้นะครับ จะทำให้รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะครับ แล้วก็ลองคิดดูนะครับว่าบางทีอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่ดีแล้วก็เก่งกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มัวแต่ปิดกั้นความเป็นตัวเองเอาไว้ ข้อสาม เก็บกดความโกรธแค้น คำสอนที่ว่าต้องรู้จักระงับความโกรธ ต้องให้อภัยศัตรู ไม่จองเวร มันก็เป็นคำสอนที่ถูกต้องนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ การจะเป็นศีลธรรมทาสหรือเปล่าไม่ใช่คำสอนนะครับ แต่อยู่ที่มุมมอง อย่างการระงับความโกรธไม่จองเวรในมุมของศีลธรรมแบบนายทาสอ่ะ นายทาสอ่ะเขาเลือกได้นะครับว่าจะให้อภัย หรือว่าจะลงโทษทาสจะฆ่ามันให้ตาย มันเลือกได้นะครับ แต่ว่าถ้านายทาสให้อภัย มันก็คือการที่นายทาสรู้สึกว่าทำอะไรให้จิตใจตัวเองมันสบายใจได้พัฒนาตัวเองไม่ไปลดตัวลงต่ำเหมือนสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย การให้อภัยคนเนี่ยนายทาสจะรู้สึกว่าตัวเองมันสูงส่งขึ้นนะครับ ทีนี้ในมุมของทาสอ่ะ เวลาที่ทาสถูกกระทำอ่ะ ทาสเลือกไม่ได้นะครับ ว่าจะให้อภัยหรือว่าจะไม่ให้อภัย ต่อให้โกรธแค้นยังไง ก็ลงโทษ ลงโทษนายไม่ได้อยู่ดีนะครับ ทาสก็เลยต้องสร้างศีลธรรมที่สูงส่งของการเป็นผู้ถูกกระทำ คนที่อ่อนแอโดนกระทำและจองเวรเข้าไม่ได้เนี่ย ก็คือการยอมรับชะตากรรมนะครับ ก็คือการบอกว่าการยอมรับชะตากรรมเนี่ยมันเป็นคนดี แต่ถ้าไปโกรธไปแค้นเนี่ยก็จะเป็นคนไม่ดี การโดนรังแกมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการทดสอบจิตใจอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าถูกรังแกแล้วทนได้เนี่ยก็จะมีศีลธรรมสูงขึ้นไปอีก ส่วนคนที่มันรังแกเราคนที่แข็งแรงกว่าเรามันเป็นคนชั่วตายไปก็ตกนรก ทีนี้ทาสก็จะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องตอบโต้ไปแก้แค้นนายอะไรอีก ปัญหาของ mindset แบบทาสตรงนี้มันก็คือว่ามันไม่มีชุดความคิดที่บอกว่าแล้วไอ้ความโกรธแค้นที่มีอ่ะจะเอายังไงต่อให้เราระงับความโกรธได้ความโกรธมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันก็จะเก็บอยู่ในใจนั่นแหละ ทีนี้พอความโกรธแค้นมันถูกเก็บกดไว้ในใจอ่ะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่นิเช่เรียกว่าความขุ่นเคือง พอขุ่นเคืองเนี่ยมันก็จะระบายออกด้วยสองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือว่าจะต้องแสวงหาความสงบในจิตใจนะครับ ต้องมุ่งหาการหลุดพ้นในแบบต่างๆตามหลักศาสนาเพื่อว่าจะได้เยียวยาจิตใจนะครับ มันก็ยิ่งจมดิ่งในศีลธรรมทาสลงไปอีก แบบที่สองก็คือ จะต้องระบายความโกรธแค้นขุ่นเคืองนะครับ ไปสู่คนที่มีอำนาจด้อยกว่าเรานะครับ เช่น คนที่มีอำนาจด้อยกว่าเราอาจจะเป็นลูกของเราเมียของเรา แล้วก็ดุด่าลงโทษพวกมันนะครับ เราเป็นครูเงี้ยแล้วก็ดุด่าลงโทษนักเรียนได้อย่างเงี้ย อย่างโรงเรียนก็ต้องคอยสร้างกฎเกณฑ์มาบังคับเด็กนักเรียนใช้อำนาจนิยมนะครับ แต่ถ้าเป็นวัยรุ่น ก็ตั้งแก๊ง ถ้าใครแก๊งใครมีจำนวนคนมากกว่า มีอำนาจมากกว่า ก็จะไล่ตีไล่ฆ่ากันนะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นพวกผู้หญิงที่มันแบบชอบนินทา นินทาเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย เอาว่าสุดท้ายนะครับ พวกทาสมันก็จะทะเลาะกันเองแล้วก็รวมตัวกันไม่ได้นะครับ ข้อสี่ ไม่ตระหนักถึงคุณค่าชีวิต ทาสไม่เคยได้รู้จัก ไม่เคยได้เข้าใจอิสรภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องถูกนายบงการชีวิตทุกอย่าง จะเอาไปขายเหมือนสิ่งของก็ได้ ทุบตียังไงก็ได้ จะฆ่าให้ตายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ชีวิตของทาสก็เลยไม่มีความหวังอยู่อย่างว่างเปล่าไปวันๆนะครับ ก็เลยต้องหาทางออกทางจิตใจด้วยการสร้าง mindset ที่ให้คุณค่ากับชีวิตที่ทรมาน แล้วก็ควบคุมชะตากรรมตัวเองไม่ได้นะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ ชีวิตที่มีแต่ความทรมานอยู่ไปก็เท่านั้น ก็จะนำไปสู่คำสอนที่มันพลิกกลับคุณค่าให้คุณค่ากับความทุกข์ทรมานแทนการหาความสุขนะครับ โดยการอธิบายว่าไอ้ความสบายมันเป็นเรื่องของคนจิตใจอ่อนแอ เป็นการลุ่มหลงทางโลก มัวเมากิเลส หรือว่าถูกซาตานยั่วยุนะครับ แต่การที่อยู่กับความทุกข์ต่างหากที่ทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตนะครับ เป็นการฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง เป็นการทดสอบจิตใจ มันเป็นการเรียนรู้ชีวิตอย่างลึกซึ้งนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับ มันก็จะทำให้คำสอนอย่างเงี้ย มันทำให้ทาสสงบลงนะครับ ยอมอยู่กับความทุกข์ทรมานได้นะครับ มันเปรียบเหมือนกับคนที่มีชีวิตไม่ค่อยโอเคอ่ะ แต่ก็ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้น แบบที่สองนะครับ ก็คือพวกนายทาสจะโบตี จะฆ่าทิ้งขายทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ จะอยู่จะตายมันไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้มันเกิดจากการไร้อำนาจการควบคุมชีวิตตัวเองนะครับ มันก็เลยนำไปสู่การพลิกกลับว่าคุณค่าให้อภัยกับ ชีวิตที่มันควบคุมไม่ได้ครับ การควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ก็คืออะไร ชีวิตขึ้นอยู่กับโชคชะตาไง ชีวิตที่มันเป็นไปตามเวรกรรมแต่ชาติปางก่อนแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ มันก็เลยนำไปสู่นิสัยที่แบบไม่รับผิดชอบกับชีวิตตัวเองนะครับ ก็คือไม่มีแรงบันดาลใจในการควบคุมชีวิต รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ใช่ของเรา เช่นร่างกายจะเจ็บป่วยยังไง มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ต้องไปออกกำลังกาย ไม่ต้องไปดูแลสุขภาพ เพราะว่าจะอยู่จะตายเมื่อไหร่ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปควบคุม สุดท้ายนะครับนำไปสู่คำถามว่าแล้วจะต้องทำลายศีลธรรมทาสไหม จริงๆแล้วนะครับศีลธรรมทาสอ่ะอาจจะทำให้คนเรามีความสุขแล้วก็พอใจในชีวิตมากกว่าศีลธรรมแบบนายด้วยซ้ำนะครับ ตัวนิเช่เองก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำลายศีลธรรมทาสนะครับ แต่ว่าให้ตื่นรู้กับศีลธรรมที่มีอยู่แล้วก็ยกระดับศีลธรรมของตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อจะได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง เอาว่าถ้าอยากจะมีชีวิตง่ายๆสุขบ้างทุกข์บ้าง ก็อยู่เหมือนเดิมต่อไปนะครับ แต่ถ้าข้างในมันเรียกร้องมันสงสัยอยากจะบรรลุอะไรสักอย่างอยากจะใช้ชีวิตแบบคุ้มค่า ก็ต้องทิ้งศีลธรรมทาสนะครับแล้วก็พาตัวเองไปสู่มนุษย์ในระดับที่สูงกว่าเดิม